คำอธิบายสุขภาวะจะควรจะให้สสอธิบายเองนะ แต่ว่าผมจะพยายามอธิบายตามแนวคิดเขา สุขภาวะเนี่ยคือร่างกายสุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพจิตเกิดจากอะไรบ้าง สุขภาพจิตถ้าคุณไปดูสื่อเลวๆเนื้อหาเลวๆเนื้อหาไม่ดีสุขภาพจิตเสียไหม ก็เสียถูกไหมนั้นเราก็ต้องคิดว่าเนื้อหาของของสื่อนั้นนะต้องมีคุณภาพการมีคุณภาพคือ คนต้องมีคุณภาพ ก็ต้องฝึกอบรมคนให้เข้าใจนั้นเนื้อหาเราจะครอบคลุมทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง อะไรต่างๆครบหมดสิ่งแวดล้อมการศึกษา เพื่อให้คนเนี่ยมีคุณภาพเพราะระดับที่มาเรียนคือบรรณาธิการ ถ้าคุณมาเรียนแล้วคุณเอาความรู้พวกนี้ไปพัฒนาบุคลากรของคุณเอง สื่อที่คุณผลิตมาคอนเทนต์มาก็ต้องมีคุณภาพ คุณภาพนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่อง สายลมแสงแดดดูภาพดีคือคุณภาพที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะ ถ้าคุณนำเสนอข่าวที่เนื้อหาสาระ ไม่ใช่ข่าวอย่างเดียวนะเพราะคนที่มาไม่ใช่เป็นอยู่ฝ่ายรายการอะไรก็มี ก็มีคุณภาพ มันก็ทำให้คนดูได้ประโยชน์นี่นี่คือสุขภาพจิตไงคุณเจอสิ่งที่ไม่ดี มันก็จิตตกก็แค่นั้นเองนี่คือสุขภาวะคำว่าสุขภาวะไม่ใช่สุขภาพสุขภาวะไปดูนิยามของสุขภาพของสสนี่คุณต้องไปดูเองว่าสสอธิบายยังไงที่ผมอธิบายในตามความเข้าใจของผมซึ่งถ้าเกิดเราขอโครงการไปไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของสสซึ่งเขามีกรรมการตั้งแต่กรรมการชุดผมไม่รู้มีกี่ชุดนะชุดย่อยชุดใหญ่ชุดระดับบริหารระดับใหญ่เนี่ย ถ้าเขาอนุมัติมามันก็เป็นปัญหาของเขาเองใช่ไหมถ้าเราสอไปเนี่ยเอกสารหรือข้อเท็จจริงเราไม่ตรงกับข้อวัตถุประสงค์เขาจะอนุมัติมาได้ยังไง ถูกไหมฮะแล้วผมก็เชื่อว่าเราเนี่ยขอตรงตามวัตถุประสงค์แล้วเราก็ทำตามวัตถุประสงค์ที่ได้ขอ ตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยนะครับเราตรวจสอบทรัพย์สิน นักการเมืองที่มันมีประเด็น แต่ว่าโดยหลักทั่วไปเนี่ยโดยหลักทั่วไปเนี่ยผมยึดหลักที่ผมทำงาน ตั้งแต่อยู่ในมติชนยุคก่อน ผมยึดหลักการทำงานในมติชนยุคก่อนที่สอนสั่งกันมาก็คือหนึ่งให้ข้อเท็จจริงถูกต้อง มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในความสามารถของมนุษย์ที่จะทำ สองข้อเท็จจริงครบถ้วน ก็ยึดหลักนี้มาตลอดก็มาใช้ในการทำงาน ต้องไปดูงานจะดูงานเฉพาะท่อนไปดูงานเชื่อมโยงต่อเนื่อง จะดูงานเฉพาะท่อน นะครับไปดู ให้ครบถ้วนบางทีพอดูชิ้นเดียวอ้าว คนอ่านจะคิดยังไง แล้วแต่เป็นดุลพินิจชอบไม่ชอบแล้วแต่ครับวิพากษ์วิจารณ์ได้ คือเราก็ดูอันไหนเป็นจริง อันไหนเป็นข้อเท็จจริงที่รับฟังได้มีเหตุผลก็พยายามปรับปรุง อันไหนไร้สาระ พิจารณาแล้วเห็นเดี๋ยวไร้สาระ ก็ เฉยๆแต่อันไหนดีก็มาใช้ปรับปรุง ผมเนี่ยรู้สึกเฉยๆมากเลยเพราะผมรู้อยู่แล้วว่า ผมทำอะไรอยู่ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดผมมาสัมภาษณ์ผมก็แทบจะไม่ต้องไม่แทบ ไม่ได้ไม่ได้นั่นเลยนะอย่างที่บอกอ่ะ ก็รู้สึกเฉยๆจริงๆไม่รู้สึกอะไรก็รู้สึกอย่างผมไม่รู้พระนครสารคือใครเพราะถ้าเว็บไซต์ปกติเนี่ย มันต้องรู้ว่าติดต่อที่ไหน เว็บไซต์ไม่ชนก็มีใช่ไหมติดต่อที่ไหนอย่างไรอย่างน้อยแค่เป็น webmaster ต้องรู้ใช่ไหมนี่คุณรู้ไหมไปดูสิ ไม่รู้มันใครทำอ่ะ เว็บไซต์ไม่รู้ใครทำอ่ะ รู้สึกเพื่อนผมลองลองถามไปหาที่อยู่ให้ผมบอกว่าเป็น ยู อาร์ แอล อยู่ต่างประเทศอีก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เว็บไซต์ซึ่งหาที่มาที่ไปไม่ได้เนี่ย ทำไมตื่นเต้นกันจัง ไม่กล้าทำกล้ารับสิ ผมเห็นบางคนเขียน เอฟ บี นี่นอกเรื่องนะ เอฟ บี Facebook นะวิพากษ์วิจารณ์แต่เป็นใครไม่รู้ไม่เคยรู้จัก ผมนี่ใช้ชื่อจริงมาตลอดชีวิตเลยตั้งแต่เขียนคอลัมน์อ่ะ
นี่เยอะ
ก็ใช่เดี๋ยวเพราะคุณก็อย่างที่ผมแยกแยะให้ฟังแล้วไง เก้าสิบหกล้านเนี่ยเก้าสิบหกล้านนี่ไม่ได้ใช้หมดนะครับถ้าเราทำโครงการเสร็จ แล้วบรรทุกวัตถุประสงค์ตรงตามหมายแต่เงินเหลือคืนนะฮะจริงๆแล้วไม่ถึงเก้าสิบล้านด้วยซ้ำไปเพราะว่าคืนผมไม่รู้ตัวเลขการคืนเท่าไหร่เพราะว่าการคืนเนี่ยไม่ได้บันทึกไว้จริงๆ ต้องไปดูที่สสว่าเก้าสิบล้านเนี่ยจริงๆแล้วคืน ผมว่าคืนไปเป็นหลายล้านนะ คือคืนใช้เงินได้หมดเนี่ยคือหลักอย่างนี้สสเขาคิดหลักต่างจากงบประมาณ เท่าที่ผมรู้นะจริงไม่จริงต้องไปถามเขาอีกทีหนึ่งก็คือว่าถ้าเราใช้เงินไม่หมดเนี่ยเราคืนไปเขาไม่ตัดอยู่เขาคิดว่าถ้าเกิดเราใช้เงินมีประสิทธิภาพ เราขอใหม่ได้แต่งบประมาณของไทยสำนักงบประมาณเนี่ยถ้าปีนี้ไม่ใช้ไม่พอขาหน้าขาหน้าตัดเลยนี่มันต่างกันถ้าเกิดคุณใช้เงินมีประสิทธิภาพแล้วครบวัตถุประสงค์ปีหน้าขอใหม่เลยก็ให้ ก็ถือว่าใช้เงินมีประสิทธิภาพนั้นเก้าสิบหกล้านที่ว่าเนี่ยเราใช้ไม่หมดนะ คืนไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ต้องไปดูตัวเลขตรงนั้นนี่ชัดเจน
แต่มีมีเอกสารที่พร้อมพร้อมจะเปิดเผยอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่รู้จริงมัน ว่าคือจริงไปดูเด็กกองอยู่ข้างหลังผมอ่ะคือผมไม่ได้คือที่นี่มันเล็ก แล้วมันย้ายที่บ่อยกองอยู่ผมยังไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยแต่อยู่ข้างหลังแน่เพราะว่าเก็บเอกสารสำคัญแต่เป็นห่อกระดาษไว้ไม่รู้จริงๆนั้นการตัวเลขคืนเท่าไหร่เนี่ยต้องไปที่สสก็จะมีคอมพิวเตอร์จัดระบบก็ต้องเชื่อมกับรัฐผมจัดเสร็จเขาเป็นเงินอุดหนุนทำเสร็จผมก็ปิดโครงการตรวจสอบผ่านใบสำคัญขั้นตอนผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตนะครับ เวลาเสร็จโครงการนะไม่ใช่อยู่ดีส่งโครงการแล้วจบนะ เขาจะผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาต ซึ่งเขาส่งมานะเราไม่รู้บริษัทไหนด้วยซ้ำไปเขาจะเปลี่ยนหน้ามาทุกปีเลย มาตรวจเลยเอกสารถูกต้องครบถ้วนไหมอันไหนไม่ถูกอ่านี่ทำไมจ่ายเขาจะเรียกเอกสารมาดูอ่า เขาตรวจสอบ เพราะว่าสสเองก็จะโดนสตงตรวจอีกรอบนึงนั้นเขาก็ต้องเอาผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตเนี่ยมาตรวจบัญชีเขามานั่งอยู่ห้องเนี้ย ครั้งละสองวันเพื่อตรวจสอบบัญชีไหนสงสัยก็จะเรียกเอกสารมาดูหมด
เขาเขามี
สื่อไหนทำไม่ถูกวิจารณ์มันก็ถูกไปนั่นไม่เป็นกลางความเป็นกลางคนก็ไม่เหมือนกันอีกบอกว่ากลางไม่ได้ต้องอยู่ข้างข้างความถูกต้องอีก กลางที่ดีที่สุดคือข้างความถูกต้องใช่ไหมบางคนพูดใช่ไหม <laughs> ไม่รู้คือเป็นกลางเป็นกลางให้เขาไปตัดสินเอาเองเถอะ
แต่หลักการ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ท้าทายจริงๆถ้าเขาเห็นว่าเราไม่เป็นกลางเขาคงจะเลิกถ้าเขาเห็นว่าของเราห่วยอ่ะเขาคงจะเลิกอ่านไปเองอ่ะ ใช่ไหม ไม่ได้ท้าทายเขาเขาเห็นเราเป็นกลางเขาคงเลิกอ่านไปเองแล้วผมบอกว่าไม่ได้ท้านะจริงไม่ได้ท้าคือถ้าเขาเห็นไม่เป็นกลางเนี่ยเขาคงเลิกอ่านของเราไปเอง ใช่ไหมแล้วเราอย่างที่บอกเราเราไม่ได้อยู่ด้วยการจัดจำหน่ายแบบ แบบหนังสือพิมพ์ซึ่งต้องไปถึงวางแผงต้องง้อคนซื้อ คุณอ่านไม่อ่านโอ้โหเดี๋ยวนี้วิธีคิดของรอยัลตี้แบบสื่อสิ่งพิมพ์มันเปลี่ยนหมดแล้ว คุณแค่กระดิกนิ้วทีเดียวคุณก็อ่านแล้ว รอยัลตี้แบบสื่อสิ่งพิมพ์ต้องไปซื้อปากซอยไม่มีแล้ว